ช่วงนี้ก็คือต้องตามกระแสก่อนนะครับ คือตู้ซิ่งกำลังมาแรงมากนะครับ ต้องตามกระแสไปก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้มาเคาะฝุ่นกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงหลายคันต่อหลายคันนะครับสำหรับงานคอกซิ่งนะครับใบนี้เป็นตัวท็อปนะนี่แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเลดล้วนนี่ครับผมยัดไส้ให้ทุกคันนะ ถ้าเป็นเลดล้วนนะครับ ผมจะยัดไส้ยัดแฟบเหล็กให้ตรงเนี้ยทุกคันเลยนะฮะอันไหนครับพี่ สุราษฎร์นะครับ ภาคใต้มาอีกแล้วนะโหภาคใต้นี่รู้สึกว่าฮอตมากนะครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นะแม่มาเคาะฝุ่นกันหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคอกนะครับ หลายใบต่อหลายใบนะครับ ไม่ได้ลงซักใบในงานคอกนะครับ ก็คือช่วงนี้จะฮิตเป็นงานตู้นะครับ เป็นงานตู้ซิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็คือต้องตามกระแสก่อนนะครับ คือตู้ซิ่งกำลังมาแรงมากนะครับ ต้องตามกระแสไปก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้มาเคาะฝุ่นกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงหลายคันต่อหลายคันนะครับสำหรับงานคอกซิ่งนะครับใบนี้เป็นตัวท็อปนะนี่ใบนี้นะครับเป็นเลดล้วนนะครับเกรด304 แท้นะนี่จากที่พี่เขาไปหล่อๆใบนี้เป็นฟอยล์คู่ด้วยนะเนี่ยฮะใบนี้ก็คือเสาคู่นะฮะนี่เสาคู่ข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นฟอยล์คู่นะฮะเป็นสแตนเลสเกรด304 แท้นะครับนี่ครับเป็นฟอยล์คู่แบบนี้เลยนะครับหล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลยนะฮะนี่แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเลดล้วนนี่ครับผมยัดไส้ให้ทุกคันนะถ้าเป็นเลดล้วนนะครับ ผมจะยัดไส้ยัดแฟบเหล็กให้ตรงเนี้ยทุกคันเลยนะฮะ แข็งแรงแน่นอนนะครับบรรทุกได้เลยครับ4-5 ตันนะครับบรรทุกไปได้เลยนะครับบรรทุกได้ไม่ต่างจากเหล็กล้วนนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเลดล้วนนะครับเกรด304นะครับเกรดแท้นะจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆครับพร้อมกับกันตกซิ่งนะครับ มาดูลายหน้ากันนะครับ นี่ขยับมานิดนึง นี่นะครับ มาดูลายหน้ากันบ้างนะครับ ช่วงหน้าก็คือจัดให้พี่เขาเป็นลายซิ่งนะครับนี่ฮะลายซิ่งหรือว่าลายประจำร้านเลยครับแบบนี้ครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะมองไม่เห็นมองไม่ค่อยจะชัดนะฮะนี่ก็คือเป็นลายหน้านะครับแต่เป็นลายซิ่งเลยครับจัดให้พี่เขานะครับทรงแบบหล่อๆเลยนะใบนี้นี่ ระยะห่างกำลังดีนะระห่างระหว่างประตูอะไรพวกนี้โอ้โห สวยๆเลยนะนี่แน่นอนนะครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆอันนี้ลูกค้ามาจากใต้เลยนะวิ่งตรงมาจากใต้เลยครับต้องยอมใจนะครับ ลูกค้าคนนี้คือสุดมากนะครับ นี่นะครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับเป็นไงบ้างครับงาน โอเคเนาะก็คือจัดให้พี่เขาตามสั่งเลยพี่เขาสั่งเป็นสแตนเลสล้วนฟอยล์คู่แล้วก็เกรด304ด้วยครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆพี่เขามาไกลด้วยนะมาจากไหนครับพี่ สุราษฎร์นะครับ ภาคใต้มาอีกแล้วนะโหภาคใต้นี่รู้สึกว่าฮอตมากนะครับ ภาคใต้นี่มาบ่อยมากเลยนะขอบคุณลูกค้าทางภาคใต้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยขอบคุณมากครับพี่ครับสุดนะครับเนี่ยจะไปพี่เข้าไปหล่อๆนะชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมทำตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะฮะสุดนะครับใบนี้นะครับผมฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอน สุดเยี่ยมเลยแน่หล่อๆลงใต้อีกหนึ่งใบนะครับ เรียบร้อยครับจัดทรงให้พี่เข้าไปหล่อๆเนี่ยโอ้โห หล่อๆลงใต้เลยนะใบนี้คือสุดมากนะฮะ
Vacation, going on vacation. So where you wanna go? Love is our destination. Going on vacation. Ready or not. Ready or not.